สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้มาสอนเล่นจอยนะครับออของผมใช้เป็นจอย Play สี่ แบบ Scuff Controller นะครับ มีปุ่มปุ่มอยู่ข้างหลังนะครับผม โอเค มาผมใช้ Steam นะ ก็เสียบจอยนะครับ แล้วก็ตอนเปิดเกมขึ้นมา เปิด Steam ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดู Controller Layout ก่อน เลือกให้ถูกนะครับว่าเป็น controller อะไรแบบไหนนะครับอของผมเลือกเป็น Play สี่ เรียบร้อยนะครับ View Layout ตรงนี้นะครับ โอเค ว่าเราเป็น Play สี่ นะครับผม โอเค อ่ะ เข้ามาในเกมครับใช้จอยเลย Setting นะครับ ปรับนะครับ ปรับเป็น controller นะครับ ให้ชัวร์นะครับ โอเค แถวนี้ก็ก๊อปผมได้เลยนะ โอเค มาถึงตรง sensitivity นะครับ เอ่อ อันนี้ sensitivity ซ้ายขวา อันนี้ sensitivity ขึ้นลงนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เอ่อหกหรือ เจ็ด นะ ไม่เกิน แปดอะพูดง่ายๆ เพราะถ้าเกิดมัน sensitivity มันเยอะไปเนี่ย มันจะ เอ่อ มันจะเล็งยากนะครับ คือมันมันหันมันอะไรเร็วจริง แต่มันจะเล็งยากนะครับ เอ่อ เอ ดี เอส sensitivity multiplier อันนี้ใส่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ หรือว่า หนึ่ง ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด ผมว่าอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า หรือ หนึ่ง โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรนะครับ โอเค แถวนี้ก็ก๊อปผมได้เลยนะครับ โอเค Automatic Tac Sprint อันนี้คือว่าผมฝึกเล่นแบบ Auto Tac Sprint หมายความว่าถ้าเราจะยกปืนวิ่งเนี่ย เดิมเราต้องกด แอล สาม ไปข้างหน้า ใช่ไหมครับ แล้วก็กดคลิกสองครั้ง คลิกคลิกมันถึงจะยกยกปืนวิ่ง แต่ผมไม่เอานะครับผม ผมแบบกดเดินไปข้างหน้าปุ๊บเป็นวิ่งทันทีเลยนะครับ หรือถ้ากดเดินไปข้างหน้านิดหน่อย มันก็จะเป็นการเดินย่องๆนะครับ ผมเล่นแบบนี้เอานะครับ แต่มันก็มีข้อเสียครับ คือมันปรับเปลี่ยนทิศทางการวิ่งได้เร็วจริง แต่ว่าเวลาเราไปเจอศัตรูเราเอาปืนลงยิงไม่ทันนะครับ ฉะนั้นต้องฝึกนะครับ ฝึกการ เฮ้ย มุมศัตรูมันอะไรตรงไหนยังไงนะครับ มันใช้เวลาการฝึกพอสมควรนะครับ โอเค Weapon Mount นะครับพาดปืนยิงนะครับ เอ ดี เอส บวกปุ่ม Melee หรือปุ่มชกนะครับ อันนี้แนะนำให้ใช้ Prioritize Interact นะครับ อันนี้ก็คือว่าเวลาเราไปจะไปเก็บเกาะเก็บอะไร เก็บของนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เลือกอันนี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นกด reload แทน อืม นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้า prioritize interact ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปซื้อของไปอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นการเก็บของเก็บเอ่อซื้อของหรือทำนู่นทำนี่แทนนะครับ ก็คือปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค armor plate behavior apply all นะครับ ใส่เกราะทีกดทีเดียวใส่หมดเลยนะครับ โอเค Target Aim Assist on นะครับ Aim Assist Type Default นะครับผมเอ่อก่อนหน้านั้น Black Ops เหมือนจะดี แต่ว่ามันก็พอๆกันนะ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับ เอ่อ Aim Response Curve Type Dynamic นะครับ ผมใช้ Dynamic มาตั้งแต่ Warzone ภาคที่แล้วแล้วนะครับ โอเค Dead Zone นะครับก๊อปตามนี้ได้เลยครับนะผมไม่ได้ปรับอะไรมากนะครับ โอเค Gyro ปิดปิดนะครับ ผมไม่ได้ใช้นะครับ Gyro คือการแบบขยับจอยขึ้นหน้าลงมันจะช่วยเล็งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ครับ Ground Mantle on นะครับ Ground Mantle ก็คือว่าถ้าเรากดกระโดดอยู่หน้ากล่องหรือหน้ากำแพงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปีนขึ้นไปนะครับ Automatic Airborne Mantle Automatic Ground Mantle off off นะครับ Invert Slide and Dive Behavior คือว่าเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งแล้วกด O มันจะเป็นสไลด์นะครับ ถ้าเกิดบางคนที่ชอบกด O ปุ๊บ พุ่งเลยอย่างเงี้ย ก็คือต้องกดต้องเลือกเป็น invert นะครับ แต่ของผม standard นะครับ อืม คือเดิมเนี่ย ถ้าเรากด O ปุ๊บ มันจะเป็นสไลด์ แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งวิ่งแล้วกด O ค้างปุ๊บ มันจะ มันจะถึงพุ่งเหลานะครับ อืม แต่ว่าภาคนี้เขา buff สไลด์แล้วยกปืนยิงเร็วขึ้นมานะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ Sprinting Door Bash on นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราวิ่งชนประตูปุ๊บประตูมันก็เปิดตุ้มให้เองนะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น on ไว้นะครับ นอกนั้นก็ก๊อปผมไปเลยครับ ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญนะครับ โอเค <clears throat> controller layout นะครับที่ผมใช้ ตอนนี้ผมใช้เป็น default flip นะครับ flip คือคือเดิมเนี่ย มันจะเป็นเอ่อ แอล สอง เล็ง อาร์ สอง ยิงนะครับ แต่เนื่องจาก Joy Play เนี่ยมันหรือว่าของ Xbox เนี่ยมันจะมันจะต้องกดลึกนะบางทีมันจะทำให้เรา react ช้าหรือเราแบบ เออมันมันมันไม่ทันการอ่ะ ก็ให้เปลี่ยนพอบอกว่า flip ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น แอล หนึ่ง เล็ง อาร์ หนึ่ง ยิงแทนนะครับ ก็คือเปิด flip ให้ on ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เล่นแบบนี้เลยนะให้แนะนำให้เล่น flip เลยนะ ถ้าคุณอยากจะยิงเร็วเล็งเร็วอะไรพวกนี้นะครับ โอเค โอเค การตั้งค่าก็เท่านี้นะครับ มาคุยเรื่องของ Aim Assist หรือระบบช่วยยิงดีกว่านะครับ ที่เป็นประเด็นมากมายดราม่าทำไมก็ไม่รู้นะครับผม ก็ ส่วนใหญ่และส่วนใหญ่คนที่พูดเนี่ยก็ คนไม่รู้เรื่องอะครับ คือไม่เคยเล่นจอยหรืออาจจะจับแบบครั้งสองครั้งแล้วก็แบบ นะครับ ก็โอ้จอยอย่างงู้นอย่างนี้ โอเค อันนี้ Aim Assist เนี่ยวิธีทำงานของมันคืออะไรรู้ไหม วิธีการทำงานของมันก็คือว่า เวลาคุณสมมุติคุณกดเลื่อนมาอย่างเงี้ย เวลาถึงตัวศัตรูเนี่ยมันจะ slow down ให้หน่อยนึง นะครับ ถ้าเล็งถ้าเล็งตรงตรงตัวหรือตรงหัวนะครับ มันจะ slow down ก่อนแล้วค่อยไปต่อนะครับ หมายถึงอันนี้อันนี้ผมแค่สมมุติให้ดูนะ มันจะ slow down นิดนึง ผมก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแบบเปิด Aim Assist แล้วผมจะยิงให้ดูแบบปิด Aim Assist มันจะต่างกันนิดนึงนะครับ นี่เปิด Aim Assist นะครับ นะครับ นี่คือเปิด Aim Assist นะครับ นะครับ อ่ะ ปิด Aim Assist นะครับ Target Aim Assist นะครับ Off แล้วนะครับ อืม มาใหม่ มันก็จะต้องใส่อาศัยการเล็ง แบบการเข้าเป้าให้ดีนะครับ ถ้าก็ยิ่งโดยเฉพาะเป้าอยู่ไกลๆนะครับ แต่ถามว่าปิด Aim Assist เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เล่นได้เหมือนกัน นะครับ คือถ้าเกิดคุณฝึกจอย ห้าเดือน หก เดือนใช้เวลาอยู่กับมันเนี่ย ยังไงคุณก็เล่นได้ครับ ไม่มี Aim Assist คุณก็เล่นได้ เพียงแต่ว่า เอ่อ Aim Assist มันก็จะช่วยนิดนึงนะครับ เวลาคุณปะทะกับศัตรูเยอะๆนะครับ นะครับ ถ้าเปิด Aim Assist แล้วมันจะมันจะเข้าเป้าได้ดีกว่านะครับ นะครับ มันอยู่ที่การฝึกครับ ฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เจอจอยก็เจอจอยนะครับ เขาก็ฝึกมาของเขาอะนะครับ คุณก็ฝึกเมาส์ คุณก็เก่งเมาส์ก็ต่างกันครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันหมดเลยนะครับ ถ้าคุณเล่นจอยแต่คุณเล่นไม่เก่ง ผมบอกเลยนะว่า Aim Assist ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ โอเค จบดราม่าครับผม <laughs> โอเค ก็เท่านี้นะครับ เอ่อ มาสอนกันคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวแถม gameplay ให้อันนึง ก็ยังไงผมเล่นจอยตลอดอยู่แล้วนะ เอ่อ มีอะไรก็ เอ่อ ลองคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ถ้าชอบคลิป เอ่อ อะไรพวกนี้ก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เอ่อ เป็น subscriber กันหน่อยนะครับ เอ่อ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วจะทำคลิปดีๆมา เสมอๆนะครับผม โอเค ไงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ